BEINGISAN แบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของการตั้งบ้านแปลงเมือง เริ่มตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ส่วนในคลิปนี้ตอนนี้ก็สิเป็นการนำเอาเรื่องราวของชุมชนหมู่บ้านเก่าแก่ ที่เพิ่นได้มีการพัฒนาจากหมู่บ้านธรรมดา มาเป็นชุมชนตลาด มีหลายหม่องหลายบ่อนครับที่หมู่บ้านเหล่านี้ มีศักยภาพเทียบเท่ากับ ชุมชนหลัก หรือบางหม่องบางบ่อนกะมีความเจริญ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวโดนกว่าตัวอำเภอพุ่นละ คลิปนี้นำเรื่องเล่าของบ้านขวาว อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับมานำเสนอสู่พี่สู่น้อง บ้านขวาวหรือว่าตำบลขวาวเป็นตำบลที่เก่าแก่มีผู้เฒ่า เพิ่นเล่าสืบๆต่อกันมาว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เจ้าขวดต่อฟ้า ซึ่งเป็นควานช้างนะครับมาจากทางเมืองยโสธรเพิ่นได้ นำช้างนี่มาเลี้ยงแถวบ้านคำบักเว หรือว่า พื้นที่ของอำเภอเสลภูมิในปัจจุบันนี่แหละครับ แต่ก่อนที่สิมาถึงบ้านคำบักเว เพิ่นได้พบพ้อ พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็จังได้แบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เดินทางไปพุ่นละครับทางด้านทิศเหนือ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดินทางลงมาทางด้านทิศตะวันตกอพยพลงมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณป่าต้นขวาว เพิ่นก็จังได้ตั้งบ้านเฮือนขึ้นแล้วก็ให้ชื่อหมู่บ้านว่า บ้านขวาวตามชื่อของต้นไม้ที่เกิดกันเต็มบริเวณพื้นที่นั่นแหละครับ ส่วนหัวหน้าหมู่บ้านคนแรกนะครับของบ้านขวาวนี่ชื่อ ขุนขวาว คันธลักษ์ ปัจจุบันนี้บ้านขวาวมีฐานะเป็นเทศบาลตำบลครับพี่น้อง ได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลขวาว มาเป็นเทศบาลตำบลขวาว เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2551 ในส่วนเฉพาะโตของบริเวณบ้านขวาวนี่ครับ แบ่งออกเป็น 6 หมู่บ้านนำกันพู้นเด้ครับ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่บ่ธรรมดาล่ะครับ หมู่บ้านที่เพิ่นแยกแบ่งออกเป็นหมู่เป็นชุมชนต่างๆ นี่ค่ะ มีหมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 หมู่ 11 หมู่ 15 แล้วก็หมู่ที่ 16 เทศบาลตำบลบ้านขวาวนี่ครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 57.50 ตารางกิโลเมตร หรือว่าประมาณ 35,938 ไร่ โดยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 16 หมู่บ้านครับ เทศบาลตำบลบ้านขวาวกะตั้งอยู่ห่างจากโตอำเภอเสลภูมิมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ระยะทางกะประมาณ 8 กิโลเมตรครับ ออกมาจากโตอำเภอ อยู่ห่างโตจังหวัดกะราวๆ 38 กิโลเมตร ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตของตำบลนาเลิง แล้วก็ตำบลเมืองไพ ในเขตอำเภอเสลภูมิ ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับตำบลนางาม อำเภอเสลภูมิ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลเดิด พื้นที่ของเขตอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับตำบลนาเลิง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดคือกันครับ ได้นำบริบทชุมชนของพี่น้องชาวบ้านขวาวนะครับ มาเว้ามานำเสนอสู่พี่น้องท่านผู้ชมแล้วกะสิได้อำลาละครับ ไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ส่วนสิเป็นคลิปใด บ้านใดเมืองใดก็ขอพี่น้องท่านผู้ชมคอยติดตามให้กำลังอกกำลังใจครับ ไว้พบพ้อกันใหม่ โชคดีมีสุขทุกท่าน สวัสดีครับ